ในยุคที่สภาพอากาศร้อนอบอ้าวเช่นนี้ การมีเครื่องปรับอากาศหรือแอร์บ้านกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครหลาย ๆ คน ไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านเย็นสบาย หลับนอนได้สนิทขึ้นแต่ยังช่วยกรองอากาศให้บริสุทธิ์ ปราศจากฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกอีกด้วย ทีมงาน TOPFIVE ได้รวม ห้า อันดับแอร์บ้านยอดนิยมปี สองพันยี่สิบหก ไว้ให้แล้ว มีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง TCL T-PRO Series Smart Air ถือเป็นรุ่นยอดนิยมที่เน้นความคุ้มค่าและเทคโนโลยีอัจฉริยะในราคาที่เข้าถึงง่ายครับ รุ่นนี้โดดเด่นมากในตลาดปี สองพันยี่สิบหก เพราะตอบโจทย์คนที่ชอบบ้านแบบ Smart Home ข้อดี ระบบ เอ ไอ Control และ Wi-Fi สามารถสั่งงานผ่านแอป TCL Home ได้อย่างลื่นไหล สั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าก่อนถึงบ้าน หรือตั้งเวลาผ่านมือถือได้สะดวกมากครับ Gentle Breeze จุดเด่นเฉพาะตัวที่มีรูระบายลมขนาดเล็กบนบานสวิง ช่วยให้ลมที่ออกมาสัมผัสตัวแบบนุ่มนวล ไม่รู้สึกหนาวจัด หรือโดนลมเป่าตัวตรงๆ จนผิวแห้งครับ ทำความเย็นเร็ว Turbo Cooling สามารถทำความเย็นให้ลดลงเหลือ สิบแปด องศาเซลเซียส ภายในเวลาเพียง สามสิบ วินาที ขึ้นอยู่กับขนาดห้อง ข้อเสีย เสียงพัดลมคอยล์เย็น ในโหมดเร่งด่วนหรือระดับพัดลมสูงสุด เสียงอาจจะดังกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นระดับ high-end เล็กน้อย วัสดุตัวเครื่อง พลาสติกหุ้มตัวเครื่องอาจดูไม่พรีเมียมเท่ากลุ่มราคาสูง แต่แลกมาด้วยฟังก์ชันที่อัดแน่น ความแม่นยำของเซ็นเซอร์ เอ ไอ ในบางสภาวะที่ห้องมีคนอยู่หลายจุด เอ ไอ อาจจะปรับรอบเครื่องบ่อย จนบางคนรู้สึกว่าอุณหภูมิแกว่งเล็กน้อยครับ ราคา เก้าพันเก้าสิบ บาท สอง TCL Fresh In สองจุดศูนย์ รุ่น TAC สิบสอง ซี เอส ดี สอง ขนาด หมื่นสองพันสองร้อย BTU ถือเป็นรุ่นตัวจบของแบรนด์ TCL ในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ เพราะไม่ได้แค่ทำความเย็น แต่เน้นเรื่องอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเทรนด์ใหญ่ในตอนนี้ ข้อดี Fresh Air System สองจุดศูนย์ นี่คือจุดเด่นที่สุด คือมีท่อดึงอากาศบริสุทธิ์จากภายนอกเข้ามาในห้อง ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้นอนตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่เพลียเหมือนแอร์ระบบปิดทั่วไปครับ ระบบฟอกอากาศหลายชั้น มาพร้อมฟิลเตอร์ Quadra Puri หรือกรอง สี่ ชั้น รวมถึง HEPA filter ที่ช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะมากกับยุคที่ฝุ่นเยอะแบบนี้ครับ Smart Dashboard มีหน้าจอแสดงผลบนตัวเครื่องและในแอป ที่บอกคุณภาพอากาศ หรือ Air Quality และความเร็วในการเติมอากาศใหม่แบบ Real Time ข้อเสีย การติดตั้งซับซ้อนกว่าปกติ เนื่องจากมีท่อสำหรับดึงอากาศภายนอกเพิ่มขึ้นมาทำให้ต้องเจาะรูผนังขนาดใหญ่ขึ้น หรือต้องมีการจัดการท่อที่เรียบร้อยกว่าแอร์ปกติ ช่างติดตั้งต้องมีฝีมือครับ ราคาสูงกว่ารุ่น T-Pro โดยเทคโนโลยี Fresh In ทำที่ราคาโดดขึ้นมาจากรุ่นมาตรฐานของ TCL พอสมควร แต่ยังถูกกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีฟังก์ชันคล้ายกันครับ ราคา หมื่นเก้าสิบ บาท สาม HAIER VQAC Series Clean Cool เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่าและราคาสบายกระเป๋าเป็นหลักครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับคนที่ต้องการแอร์ฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วน และมีการรับประกันที่ยาวนานครับ ข้อดี Self Cleaning หัวใจหลักนะครับ มีระบบล้างตัวเองอัตโนมัติ ด้วยการทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะที่คอยล์เย็น แล้วละลายออกมาเพื่อชะล้างฝุ่นและสิ่งสกปรก ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย และลดกลิ่นอับได้ดีครับ เย็นเร็ว Turbo Cool เร่งความเย็นได้เร็วขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมาะกับอากาศเมืองไทยที่ร้อนจัด ช่วยให้ห้องเย็นไวภายในไม่กี่นาทีครับ Triple Airflow ระบบกระจายลมที่ส่งได้ไกลและแรงขึ้น โดยการออกแบบบานสวิงให้ลมไม่เป่าโดนตัวตรงๆ ช่วยให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้นครับ ข้อเสีย ค่าประหยัดไฟ SEER แม้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ แต่ค่า SEER จะอยู่ในระดับมาตรฐานเบอร์ ห้า ระดับ หนึ่งถึงสอง ดาวในบางขนาดครับ ไม่ได้ประหยัดไฟระดับสุดยอดเท่ารุ่นท็อปที่มีราคาแพงกว่าแน่นอน เสียงการทำงาน เสียงพัดลมและเสียงการทำงานของเครื่องอาจจะดังกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นระดับพรีเมียมเล็กน้อย โดยเฉพาะเวลาเร่งโหมดเทอร์โบ ไม่มี Wi-Fi ในตัว รุ่น VQAC ส่วนใหญ่จะเน้นการสั่งงานผ่านรีโมทมาตรฐาน หากต้องการฟังก์ชัน Smart Home สั่งผ่านแอป อาจจะต้องขยับไปรุ่นที่สูงกว่า หรือใช้ Smart ไอ อาร์ Remote เสริมครับ ราคาเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ CARRIER NEWGEN สองพันยี่สิบห้า รหัส สี่สิบสอง ที วี ดี เอ เป็นแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ที่เน้นความคุ้มค่าและประสิทธิภาพการทำงานที่ทนทาน ซึ่งถือเป็นรุ่นยอดนิยมที่ได้รับการอัปเกรดมาเพื่อแข่งขันในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เลยครับ ข้อดี ความทนทานสูง Copper Coil ใช้คอยล์ทองแดงทั้งชุด ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น ซึ่งทนทานต่อการกัดกร่อนได้ดีกว่าคอยล์อลูมิเนียม และซ่อมแซมได้ง่ายกว่าในระยะยาวครับ ค่าประหยัดไฟมาตรฐานใหม่ SEER อยู่ในระดับที่ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุดถึงระดับ หนึ่งถึงสอง ดาวในบางขนาดครับ ช่วยลดค่าไฟได้ดีในราคาที่เครื่องไม่แพง อากาศสะอาด มีแผ่นกรองฝุ่นละเอียดที่ช่วยดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบ Self Cleaning ที่ช่วยไล่ความชื้นในตัวเครื่องหลังปิดแอร์ เพื่อลดการสะสมของเชื้อราและแบคทีเรียครับ ข้อเสีย ฟังก์ชัน Smart Home ในรุ่น New Gen ที วี ดี เอ มาตรฐาน มักจะไม่มี Wi-Fi ในตัว หากต้องการสั่งงานผ่านแอป ต้องขยับไปรุ่น X Inverter Plus หรือ Copper สิบเอ็ด ครับ เสียงการทำงาน แม้จะทำได้เงียบในระดับมาตรฐาน แต่หากเทียบกับรุ่นท็อปอย่าง X Inverter Plus เสียงพัดลมในโหมด High Speed อาจจะรู้สึกได้ชัดกว่าเล็กน้อยครับ ราคาเริ่มต้น หมื่นหนึ่งพันสิบเก้า บาท ห้า Central Air รุ่น IVM Series Inverter เป็นแอร์แบรนด์ไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความถึก ทนและเย็นจัดมายาวนานครับ รุ่น IVM เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ที่พัฒนามาเพื่อเน้นความคุ้มค่าและซ่อมบำรุงง่ายเป็นหลักครับ ข้อดี คอยล์ทองแดง Copper Coil ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นใช้ท่อทองแดง ซึ่งมีความทนทานต่อการกัดกร่อนสูงกว่าอลูมิเนียม รั่วซึมยากกว่า และถ้าเสียช่างทั่วไปสามารถเชื่อมซ่อมได้ง่ายอีกเลยครับ เย็นเร็วและแรง ขึ้นชื่อเรื่องแรงลมที่ส่งได้ไกลและทำความเย็นได้ไว High Speed Cooling เหมาะกับอากาศร้อนจัดในเมืองไทยครับ แผงวงจรทนทาน ออกแบบมาให้ทนต่อสภาพไฟตก หรือไฟกระชากได้ดีกว่า ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ของไทย การดูแลรักษาง่าย โครงสร้างเครื่องไม่ซับซ้อน ช่างแอร์ส่วนใหญ่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้บ้างอีกแล้วครับ อะไหล่หาง่ายและราคาไม่แพง ข้อเสีย ดีไซน์ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูธรรมดา หรือค่อนข้างหนา หรือ bulky เมื่อเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์จีนในรุ่นใหม่ที่เน้นความบางและมินิมอลครับ ระดับเสียง เสียงพัดลมและการทำงานของคอมเพรสเซอร์อาจจะไม่ได้เงียบกริบเท่าแบรนด์ระดับ high-end เช่น Mitsubishi หรือ Daikin ครับ ฟีเจอร์เสริม ไม่ค่อยมีลูกเล่นล้ำสมัย เช่น การสั่งงานผ่าน Wi-Fi หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับคน เน้นฟังก์ชันการเย็นเป็นหลักครับ ราคาเริ่มต้น เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบลงไปแล้วกับ ห้า อันดับแอร์ยอดนิยมปี สองพันยี่สิบหก มีตัวไหนถูกใจกันบ้างไหมครับ หากเพื่อนๆสนใจ สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ใต้คอมเมนต์ที่แอดมินปักหมุดไว้ให้แล้วครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ